สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดระเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดระเด่นคำนวณได้ 678 นะครับ มีเลข 7 เข้าหลักหน่วย หวยออก 227 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับ คำนวณได้ 901 ทุกท่าน 901 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดระเด่นนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นด้านบนด้านล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 012 มีเลข 2 นะครับ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบ หวยออก 227 85 ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมทุกท่านก็คือ 012 นะครับ 012 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนมาตัวนะครับ แอดระเด่นคำนวณได้ 901 ทุกท่าน 901 มาต่อกันที่แนวทางเด่นบน 110 หน่วยเลขเด่นแบบ 4 ตัว ของแอดจิรนันท์ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 4 5 6 7 ก็จะมีเลข 7 นะครับ เข้าหลักหน่วย สูตรของอาจารย์สามารถเก็งด้านล่างได้ด้วยนะครับ ก็จะมีเลข 5 เข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออก 85 ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ แอดจิรนันท์คำนวณได้ 2345 ทุกท่าน 2345 แนวทางเด่นบน 110 หน่วยนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว มาต่อกันที่แนวทางครบบนของอาจารย์คูเมืองนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 4 5 6 2 3 ทุกท่าน 4 5 6 2 3 สัญจรกทมนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนนะครับ เลขเด่น 3 ตัวแอดคูเมืองคำนวณได้ 1 2 3 ทุกท่าน 1 2 3 มาต่อกันที่สูตรคำนวณครบ 2 ตัวด้านล่างนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4 7 6 9 ทุกท่าน 4 7 6 9 แนวทางของอาจารย์คูเมืองทุกท่าน มาต่อกันที่เด่นครบบนของ Apple งวดที่ผ่านมามาครบอยู่นะครับ มี 2 กับ 7 หวยออก 227 ย้อนไปอีกงวดก็มาครบอยู่ทุกท่าน งวดที่ออก 687 นะครับ ทางโดยเลข 2 งวดหลังสุดของอาจารย์เข้า สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ 2/5 2568 Apple คำนวณได้ 1 2 3 5 6 8 ทุกท่าน 1 2 3 5 6 8 แนวทางเด่นครบบน ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณโครงสร้าง110หน่วยบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงตามตำแหน่งนะครับ หลักร้อยมี 2 หลัก 10 มี 2 หลักหน่วยมี 7 นะครับหวยออก 227 ย้อนไปอีกงวด งวดที่ออก 687 หลักร้อยก็มีเลข 6 นะครับ หลัก 10 ก็มีเลข 8 แล้วก็หลักหน่วยก็มีเลข 7 ทุกท่าน สองงวดหลังสุดนี่เข้าตรงตามตำแหน่งนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็หลัก 10 ได้ 1 2 3 5 6 8 ส่วนแนวทางหลักหน่วยของอาจารย์ได้ 1 2 3 5 7 8 ทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปมัดรวม แล้วก็ต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนนะครับ เลขเด่นแบบ 6 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของ Apple ก็เข้าทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ มี 2 กับ 7 ทุกท่าน ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง Apple คำนวณได้ 1 2 3 5 7 8 นะครับ ทางโดยเลขที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ หลุดไปเพียงงวดเดียวทุกท่าน ใบเต็มนะครับ เด่น 10 หน่วยบน Apple ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บนนะครับ ของแอด pimmy งวดที่ผ่านมาสูตรหลัก 10 ของแอด pimmy ก็เข้านะครับ มีเลข 2หวยออก 2276 งวดหลังสุดหลุดไป 1 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับคำนวณได้ 0 2 3 4 7 9 1 5 มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรหลักหน่วย หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดก่อนไม่มีเลข 7 ทุกท่าน ทางเดินสูตรหลักหน่วย 6 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนคำนวณได้ 2 3 4 5 6 9 0 1 แคปหน้าจอไปมัดรวมต่อยอดเอานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 3 ตัวสูตรนี้ของแอด @wut แอด @wut งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่านคำนวณได้ 146 นะครับหวยออก 85 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ ทางเดินเลขสูตรนี้เดินมาเพียบเลยทุกท่านมาสะดุดงวดที่ผ่านมา งวดใหม่ก็มาลุ้นกันนะครับ สูตรเด่นล่างสูตรนี้ของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหมสำหรับงวดใหม่นะครับ สูตรนี้คำนวณได้ 479 ทุกท่าน 479 แนวทางเด่นล่างของแอด @wut นะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็หลุดเหมือนกันคำนวณได้ 0246หวยออก 85 ย้อนไปอีกงวดเข้าอยู่นะครับ มีเลข 6 งวดที่ออก 36 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับคำนวณได้ 4680 ตามนี้ทุกท่าน 4680 เจ้าของข้อมูลให้สูตรใหม่มา 2 สูตรนะครับ สูตรใหม่มา 2 สูตร ใบนี้เป็นสูตร 3 นะครับ สูตร 3 งวดใหม่คำนวณได้ 4578 ทุกท่าน 4578 อีกใบหนึ่งก็จะเป็นสูตร 4 นะครับ สูตร 4 สูตร 4 คำนวณได้ 246 นะครับ 246 เป็นสูตรเลขเด่นแบบ 3 ตัวนะครับต่อมาจะเป็นแนวทางล่างเดินดีนะครับ เด่นล่างเลขเด่น 4 ตัว สูตรนี้ของแอดกลมก็เดินดีอยู่ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็มีเลข 8 นะครับ ที่เข้าหลัก 10หวยออก 85 ทางเดินเลขสูตรนี้ 8 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ใบนี้ทุกท่านแอดกลมคำนวณได้ 4578 นะครับ 4578 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 2/5 แนวทางล่างเดินดี มาต่อกันที่แนวทางวินล่าง 5 ตัวนะครับ หรือว่ามาครบ 2 ตัวด้านล่าง ของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างครับ คำนวณได้ 67890 ทุกท่าน 67890 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับแอดบนดินแผ่นฟ้าทำได้ตามที่เห็นทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบน 2 พฤษภาคม 2568 มาต่อกันที่ชุดสรุปด้านบนด้านล่างของ อ.พี งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปนะครับ ใบนี้ ทางเดินเลข 5 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 4 งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ สรุปด้านบนของอาจารย์ได้ 38 48 39 49 ด้านล่างได้ 93 96 97 แล้วก็ 98 ทุกท่าน แนวทางของ อ.พี นะครับ ชุดสรุป ต่อมาก็จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดงนะครับ งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มี 85 เด่นกำลังวันมี 7 กับ 5 แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มี 58 นะครับ ตรงนี้มี 58 ทุกท่าน ตัวเดียวโดดๆของอาจารย์ได้ 8 แล้วก็เด่นฝั่งทางขวามีเลข 5 3 งวดตามที่เห็นนะครับ 3 งวดหลังสุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปทุกท่าน ข้อมูลกลุ่มแรกก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ เด่นกำลังวันศุกร์ของอาจารย์ได้ 087 นะครับ แล้วก็ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ด้านล่าง เด่นฝั่งทางซ้ายได้ 1 นะครับ ตัวเดียวโดดๆได้ 7 แล้วก็เด่นฝั่งทางขวาได้ 5 แนวทางภาพปริศนาปกแดง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ